พี่น้องมื้อนี้มาดามสิพาพี่น้องมาเอ็ดน้ำเชื่อมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสูตรเข้มข้นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเอ็ดง่ายสะดวกสบายเนาะจ้ะเวลาที่เฮาสินำไปใส่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะไปเฮาไปเบิ่งขั้นตอนและวิธีทำน้ำเชื่อมกันเลยเนาะจ้ะแรกเฮาก็มาเบิ่งส่วนประกอบในการเอ็ดน้ำเชื่อมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอันดับแรกก็สิมีน้ำตาลทรายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะใส่ยี่ห้อหยังก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะน้ำตาลทรายขาวหรือทรายแดงก็ได้หนึ่งกิโลกรัมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะนี่
ใส่น้ำร้อนนะจ๊ะพี่น้องห้าร้อยมิลลิลิตรจ้ะ นำไปเทผสมกันแล้วก็คนไปเรื่อยๆจ้ะ
การเอ็ดน้ำเชื่อมง่ายๆจ้ะพี่น้องสไตล์ Madam Esan Pasaab จ้ะพี่น้อง ใส่งานได้สะดวกสบายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเอาไว้ส่งใส่น้ำต่างๆเนาะจ้ะพี่น้องพี่น้องเนาะน้ำที่เฮาไว้ส่งหั่นจ้ะพี่น้องมันดีกว่าการที่เฮาสิไปใส่น้ำน้ำมันน้ำตาลทรายเป็นเม็ดนะจ้ะพี่น้องเพราะว่าเวลาเฮาส่งแล้วมันนานละลายนะจ้ะพี่น้องเนาะ ตอนนี้มาดามก็ได้ส่งมาได้สักพักเอาอันก็ได้คนมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ใส่ ช้อนกวนๆแบบนี้ไปเรื่อยๆนะจ๊ะพี่น้องเนาะกวนให้เม็ดน้ำตาลมันละลายเนาะจ้ะพี่น้องนี่ กวนไปจนว่า มันบ่มีเม็ดน้ำตาลพุ่นล่ะจ้ะพี่น้องแต่แบบนี้น่ะมันยังใส่บ่ได้จ้ะนี่ มันยังน้ำตาลมันยังเป็นเม็ดอยู่จ้ะเฮาก็คนกวนไปเรื่อยๆพุ่นล่ะจ้ะพี่น้องจนว่ามันละลายพุ่นล่ะจ้ะ จ้ะทุกคนอันพอเฮาอันคนมาได้สักพักแล้วเนาะจ้ะพี่น้องน้ำตาลมันก็เริ่มละลายแล้วก็มันสิมีความใสของน้ำน้ำออกมาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะถ้าไผแบบว่าบ่สะดวกที่สิคนแบบนี้ก็เอาไปต้มใส่กับ ต้มใส่ใส่ไฟนะจ๊ะพี่น้องเนาะใส่ไฟ ต้มเลยก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วแต่ความสะดวกสบายของไผเนาะจ้ะพี่น้องเนาะถ้าสำหรับไผบ่อยากแบบ เปลืองแก๊สหรือหยังแบบนี้ก็ อยากลดต้นทุนก็ เอา น้ำร้อนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะน้ำร้อนเทลงใส่กับน้ำตาลเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็คนแบบมาดามนี้เลยก็ได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แต่ว่าคันเฮาต้มใส่แก๊สต้มเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมันก็สิน้ำน้ำตาลเม็ดน้ำตาลมันก็สิละลายไวกว่ากันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะละลายไวกว่าการที่เฮามาคนแบบนี้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะเอ้าจังใดก็แล้วแต่ความสะดวกสบายของแต่ละคนเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเลือกเอาไปใส่เอาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ
หลังจากที่เราได้คนจนเม็ดน้ำตาลมันละลายแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะพี่น้องเราก็นำมาเทเก็บไว้ใส่อั่นในภาชนะที่มีฝาปิดสนิทเนาะจ้ะพี่น้องเนาะเพื่อ ว่าเราเอาเก็บไว้ให้ใช้ได้นานๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปการนั้นเฮ็ดน้ำเชื่อมสไตล์มาดามง่ายๆเนาะจ้ะพี่น้องก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนเด้อจ้ะพี่น้องอยู่ดีมีแรงสุขุสุขคนสวัสดีจ้า